แผนการที่คิดไว้สมใจเจ้าแม่เมือง จับนิท่านต่อเนื่องหันมากามเหสีปาถนาเทวีว่าจังไดในตอนนี้นำพาพี่น้องพบกับเมืองมีชัยซึ่งเป็นเมืองขึ้นของเมืองสุวรรณราชครับ
เด็กสงัดเงียบนิ่งเอิ้นว่ายามวิการ ยามคนหลับคนนอน พักผ่อนเอา แห้งไว้ แต่หมอลำใจเกินร้อยออกมาลำขับกองเอาความสุขมอบให้ลุงป้ายาอา เห็นศรัทธาพี่น้องพากันมวนก็ดีใจ ได้ไม่เห็นแฟนๆแม่นมาหิวนอนซ้ำออกมาลำสลับขันบทไผ่มันตามหน้าที่ มีผู้ใหญ่ผู้น้อยจะใจห้อนถ้าเบิ่งเอา ลั่นจนหอดมือขึ้นเศร้าแจ้งสว่างคาตา เพ็ญนภาพองพัน ขอบพระคุณที่จำได้ แผนที่หนึ่งสำเร็จแล้วแผนที่สองต้องบอกต่ออามันเอ้ยอย่าสาต้องเดินหน้าต่อไปนะลูก
หม่อมฉันบ่ได้นิ่งนอนใจแม่แต่เสี้ยววินาทีพะยะค่ะ ตอนนี้ชัยชนะของพวกเรามันอยู่แค่เอื้อมมือ โดยเฉพาะในขณะนี้ เราในนางพระชายาพิมพรในหลงกลเขามาเป็นเครื่องมือของเรา หลงหัวปักหัวปั๊มเสด็จแม่ต้องการแบบใดสั่งการมาเลย ตอนนี้นางก็เปรียบเสมือนลูกไก่อยู่ในกำมือของพวกเราสิบีบก็ตายสิค่ายก็รอด สั่งการมาเลยพระเจ้าค่ะ
ดีมากลูกและตอนนี้น่ะพระนางพิมพรอยู่ใส่แล้วลูก
พิมพร ยามีเรื่องสิบอกกับเจ้า เขาไปใกล้ๆที่ล่ะ
มาพิมพรมาข้างๆแม่นี่ลูกเดี๋ยวแม่มีแนวสิปรึกษา
เสด็จแม่มีเรื่องอีหยังสิปรึกษาพิมพรบ่เพคะ
พิมพรเอ้ยอามันเป็นอาสัตว์แล้วผู้คงลาดทะลึงสี พิมพรเป็นเทวีคู่เคียงเฮียงเท้า นครเฮายังด้อยความเจริญว่าทันเพิ่นขาดเงินทองเคียงใส่ ในทางบ้านราชการ
แล้วเสด็จแม่นั้น สิให้เหตุประการใดหรือสิไปยืมเงินพัฒนาเมืองบาน ต้องลงทุนหลายล้านเมืองเฮาจังสิเด่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมต้องใจกล้าเข้าป่าฟัน
ให้พิมพรว่านั้น ไปขอจากสามีเดิม
ฟังให้ดีนะพิมพร
คันอยากมีความสุขคู่อามันเท้า หาเรื่องเล่าไปล่อตายใจให้หลงเสือ เอาเงินมาแนวกลางทั้งบ้านสิว่าใด
วางได้ละพิมพร
พิมพรทำอะไรสงสารลูกทั้งสาม
เอามาว่าว่าเขาหูกูทำไม
คนสยามนิทาควันบ่อยากขึ้นนครเขา ได้มาเนาเมืองนี้ จนเลยรวยบ่ได้ มา อย่านางเอ๋ยอย่าบังคับลูกสะใภ้ วางแผนหลอกก่อกรรม
พิมพร ถอยลงไป ใส่หัวไป พิมพรเอ้ยขั้นเจ้าทำบ่ได้อย่ามาอยู่ให้ขวงตา อามันเอ้ยจงจัดการแม่บ่ยินดีแล้ว แนวนางเสือสุนิสาสะไพถอย ปล่อยมันไปแต่มือนี้ กาลีบานแม่บ่เอา นี่นา
ฟังมันฉันอธิบาย
ปาก พิมพรเอ้ย ปานเจ้าของอีหล่นกำพืชตนบ่คิดตาย ขิงคำสั่งบัญชาการแม่นี่รับบ่ได้แนวน้ำไผ่ตามสกุลอามัน จัดการให้แม่นะลูก
พิมพร ตำแหน่งมเหสีเธอก็ได้ตามที่เธอต้องการแล้ว เธอยังต้องการอย่างอีก แค่ไปขอแบ่งแผ่นดินจากผัวเขาไม่กูมันเป็นอย่างคือสิเหตุบ่ได้ ก้าวขาเขามาเหยียบแผ่นดินนี่ บ่อยากเห็นบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองหรอฮะ พวกกูตกเป็นเมืองขึ้นของผัวเก่ามึงมาจากปี ก้าวเขามาอยู่เป็นมเหสีของกูแล้วเป็นอย่างคือสิทำบ่ได้ฮะ
นี่ ท่านอามัน ก็ท่านเป็นคนบอกเราเอง ว่าถ้าเรากล่าวออกมาจากเมืองสุวรรณถาวรแล้ว ไม่ให้เรากลับขึ้นไปเหยียบเมืองนั้นอีก แล้วนี่อย่างกัน ท่านจะให้เรากลับขึ้นไปขอเมืองน้ำเสด็จพีสุวรรณราช เราจะทำได้จะไหนกัน เราละอายใจที่สิทำเราทำอะไรหรอก
มึงสิมาละอายใจอย่างตอนนี้ ตั้งแต่มึงนอกใจผัวมึงมานอนน้ำกูมึงเขาบ่อยากอาย ฮะ มึงว่าเจะของดีคักไร พิมพร กูไม่ได้ต้องการที่จะให้มึงมาสาธยายเอียงทั้งสิ้นไว้ สิ่งเดียวที่กูต้องการคือให้มึงไปขอแบ่งแผ่นดินจากผัวเก่ามึงมาให้กู หากมึงทำบ่ได้ระวังกูกับมึงขาดกัน ไป
ท่านบอกแบบนี้ออกมาได้แค่ไหนกันท่านอามันฮะ อ๋อ
เข้าใจบอก
เรารู้เลย นี่หมายความว่าที่ผ่านมา พวกมึง
มึง
พวกมึงใส่
มันว่ามึงใส่ กูบอกได้ว่ามึงกับกูจะเกีย
กูว่าพวกมึงทุกคนนั่นแหละ พวกมึงหลอกให้กูนอกใจเสด็จพี่สุวรรณราช พ่อได้สมใจแล้วก็ถีบหัวส่ง
เดี๋ยว
ถึงอามัน มึงเห็นแบบหมาจะสิเดี๋ยวจะได้การเสด็จพี่
เสด็จพี่ว่าเสด็จพี่เป็นหมาไหมคะ
มันว่าเสด็จพี่เป็นหมา
มันพวกเราพวกมึงเป็นหมาทุกคนเลย
กูได้ยินแล้ว เขาว่าหมาเหมือนทุกคนเห็นมองเขาว่าหมามูเนี่ย มึงบอกแบบนี้เห็นไงวะเหรอมึงคือกาเถียงกูนี่กูถึงบอกเลย ให้มึงหยุดเดี๋ยวนี้ยิ่งบอดีใจสัว มึงมีผัวอยู่แล้วยังมากลัวเกลือกาม มานี่
เสด็จแม่
เอานี่ ของของมึง ผู้หญิงซ้ำใจบ้าสั่งหางมาเบาลบลู ที่กูให้มึงอยู่เหตุผลเดียวเพียงเท่านี้คือหวังบ้านแห่งนคร ให้มึงกลับเท้าย้อน คงอวยขึ้นกลับโตของมึงต้องยอมรับบาปกรรมที่ทำไว้
กูมาเหลือเจเด ลงกลคนใจต่ำ เนื้อละยำมึงเหตุใจ ใจมึงนั่นซ้ำหมาปะกามา
เสด็จพี่มันว่าหมาอีกแล้วหมาอีกแล้ว
ไอ้ กูก็ยอมเป็นบาทำตามที่มึงสั่งอย่าหวังเลยว่าจะได้เมืองบ้านแห่งเขา
หุบปากมึงอย่าเว้า ให้มันลายลายกูวมคันบ่ตามใจกู <laughs> มานี่ มา คันบ่ตามใจกู หลับลองเห็นดีแท้
มึงเสียอย่างกูบักหามันบักหาตัวเบี้ย
โอ้ มันว่าเสด็จพี่นาคือเวีย
เออ เรียกผู้ใด
เวียสกลวัฒน์
โอเค เฮ้ย ลุงเพชรเอ้ยเกมบอล ลากข้อลูกสาวของเธอมานี่เว้ย <laughs> เอามันขึ้น พิมพร สายแน่นี่เป็นเลือดเนื้อเชื่อใครที่ติดตามเธอมาตกระกำลำบากแล้วมีทางเลือกให้เธออีกทางหนึ่ง หากมึงไปโบไปขอแบ่งแผ่นดินจากผัวเขามึงมาให้กูแล้วก็ กูเสียวลูกสาวของมึงมาเป็นเมียของกูอีกคนหนึ่งเลย <laughs> กูก็ยังรู้คือกันว่าพวกมึงจะมีความรู้สึกว่าไงวะ
ตี ล่างแห่ของคน
มึงคิดมึงเลยกูนอนนะมึงทาไหนกูก็สินอนน้ำลูกมึงทานั่นเลย
เก็บกับมาคุณ
สวย
สายเน้นเกินศิลปใจ ในเรื่องที่เห็น
บ่ต้องกลัว
ปล่อยเราไปเถอะ
สายแน่น <laughs>
แม่นางเอ๋ย
ห้องเฮ็ดหยังดูเนี่ยฮะ
สายเน้นหัวลีเป็นให้เพิ่นปล่อยพนังเสือ
บ่มีไผซอยเธอได้ดอก
ปอดแม่ตาก็มาลี ผู้อ่อนเยาว์บ่ทัน แม่จ๋า สายใจแน่นะแม่
<laughs> บอก
แสนว่าสู่ในใจ คอย
มึงคืดเบิ่งคักคัก
มองไปเห็น ลูกสาว
มึงเหลียวเบิ่งคักคักไว้ กูนอนนะมึงทาไหนกูก็สิเด้าลูกมึงทานั่นละเว้ย <laughs> มึงสิรับได้เพราะว่าแม่กับลูกได้ผัวผู้เดียวกันโห คิดมึงเอา
เขานั้นแก่ลากที มันแสนช้ำระวังใจ
ไปเราไปเถอะนะนะมันอย่า
อามัน
คิดให้มันคัก
ฉันที่ขอไว้ สิตามใจเบิดสุย
แม้นให้ออกมาเป็นสายเลือดน้ำตาของมึงมันก็บ่มีความหมายดอกเว้ย
ขอเพียง ปล่อยหน่อย
มึงยอมกูแล้วแม่นบ่
สายเน้นแก้ว ลูกแม่ แพ้ ฉันยอมเลย ปล่อยลูกสาวแล้วมาเถอะ
เฮ้ย มึงยอมกูแล้วแม่นบ่มึงยอมกูแท้แล้วแม่นบ่ฮะ หากมึงยอมกูอีหลีมึงกล้ากราบตีนกูฮะ กราบตีนกูด้วยเอากราบตีนกู โอ้ มเหสี พระชายาพิมพร มึงพอใจแล้วแม่นบอกกับตำแหน่งมเหสีอุปโลกที่กูมอบไปมึงอะเหรอ อาลิง สั่งสอนมัน สั่งสอนมัน จัดการมันอะไร
ด่าได้เบิดทุกอย่างเลยแม่นบ่เพคะ
เออ
อยู่เงียบใส่กูว่าสัน
เออ
ใส่หน้าใส่หลังใส่กูเห็นแล้วกินสู้กิน
เออ
ให้กูต้มไข่สู้กินก็ว่ากูต้มมาแสบต้มไข่มาไหนมาแสบกูถามมึงอะนะ ให้กูตำแก้วให้กินก็ว่ามันเผ็ด
อ้าวอ้าวเดี๋ยว ด่าในเรื่องอันนี้ลูกไผ่กับยาเขา มันลืมเข้าสิแล้ว
โทษจ้า
ด่าในเลียง
เป็นจังใด สมใจมึงไปกับความทะเยอทะยานของมึงอะ
เออ
ความมักใหญ่ไฟสูงของมึงเห็นมึงตกอยู่ในสภาพนี้
เออ
สมใจมึงไป มเหสีอุปโลกของมึงอะ สัวแล้วมึงสัวสุดๆ
พิมพร พ่อใจแล้วแม่นบอกกับตำแหน่งมเหสีอุปโลกเหรอ แต่กูสิบอกความรู้สึกของกูเด้อ ตลอดเวลาที่กูอยู่กับมึงกูบ่เคยไม่มีความสุขแม้แต่ครั้งเดียว เท่ากะเท่า เหี่ยวกะเหี่ยว มึงว่ามันมีอยู่ที่คนมักเมียเท่าอะฮะ กูถามเนี่ย มึงน่ะหลงจากของ กูล่อใส่มึงมึงบ่รู้จักนี่ ความรู้สึกกูย่ำกูนอนนะมึงซ้ำจองฟ้าลงใส่แผ่นดินกูตัว มันสิมีแห้งหามึงหยังแง่ลงย่ำไหนว่าสันกลัวแม่นแง่เข็มลงสาง โอ้ มึงรู้จักว่ากูล่อใส่มึงตี
ให้หาที่แตกหยัง เจ้าแม่ เจ้าหาย โอ้เจ้าแม่ บ่เจ้าสิตบลงนี่อีกเลย คิดปอบกันก็จะไม่เฮ็ดอีหยังมาด่าขอนยาหลักแป้งมึงไปหยังก็ปล่อยให้น้องไผ่มึงมาด่าแม่มึง มึงนั่นล่ะมึงชัวเป็นหยังก็บ่คุ้มครองแม่มึงแน่
มันลืมข้าว
โอ้กูก็เรื่องข้าว เจ้า กลับบ้านกลับเมี่ยงเฮา มาอยู่นี่ถือว่าเฮามาสีหมาก็แล้วกัน
อ้าว
อ้าวมาไหนวะ
หมาตัวนาเป็ดเป็ดกัน เฮ้ยมาออกมาไหนจังไหนสีย่ำไหนปานแง่เข็มลงกลางเฮ้ยเจ้าของคุยหน่อยบ่ว่า บักขี้เอ้ย บักตอแหล บักกำมาแก่บักปากประแดก เว้ยบักน้อยลากโคน มาเนี่ย
สวดๆเนี่ย ครับ อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องห้อยพิศวาสอำนาจกรรม